ตอนนี้เรือมุ่งหน้าไปที่ท่าข้ามของ เมืองปากซัน ซึ่งเป็นเมืองที่โด่งดังในเรื่องของเพลง กุหลาบปากซันนั้นคนไทยได้นำมาร้องหลายคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหนาคาราวานหรือหลายๆคนซึ่งเป็นเพลงที่มีความประทับใจมาก ปากซันอยู่ตรงข้ามกับ จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่เป็นจังหวัดที่77ของประเทศไทย ใครเดินทางมาที่ นี่ก็ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามาช้าจากค่าเรือ60 บาทก็จะเป็น200 บาทเพราะต้องเสียค่าล่วงเวลา นี่เป็นธรรมเนียมของที่นี่นะครับ เป็นครั้งแรกครับที่ผมเดินทางมาที่เมืองปากซัน จะเห็นนะครับว่าสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น สินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ยังถือว่าน้ำยังค่อนข้างจะสูงอยู่ โซเฟอร์เรือคนนี้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมาแล้วเนี่ย
รางวัลดีเด่น
นะครับ เราก็จะเห็น
เขาเรียกแล้วนิ่มๆบอกเลยเขาแทบได้นิ่มๆ
พรรคพวกมาคอย ยกของช่วยนะครับ คิดค่าบริการก็ราคากันเองแบบลาวๆไทยๆเนี่ยครับ สวยมากครับสวยมาก